ฮัลโหล แมมแมม ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ดียังไงทำไมเราถึงชอบมา
มันแซ่บมันเสียวแม่รู้จักต้นไม้กี่คนไหม
ต้นไม้กินคน
วันนี้ดูแต่งแบบสะอาดสะอ้าน
แล้ววันหลังล่ะวันอื่นล่ะ
คุณมากสกปรกดูไม่สะอาด
โอ้โหแต่งตัวเหมือนทรงสืบกูยังไม่ว่าเลยมึงอะทรงสืบวันเนี้ย ชุดทองไข่กรอบชุดทองไข่กรอบ
ทองแกงกรอบ
อันนี้เป็นปลาวงปลาวงนะคะปลาวงแห้งนะคะเห็นเซลไหมคะ
อ๋อ มันไม่เสียวอย่างเดียวนะ
มันแข็งด้วยแข็งด้วย เสียวแน่นอนทั้งเสียวทั้งสวย
อ่า
สอนพูดภาษาเหนือได้ไหม
งามจนทีวันนี้เนี่ยถ้าสำเนียงเชียงใหม่จะแปลว่าอุ้ยวันนี้งามขนาด
แล้วมึงเป็นคนที่ไหน
คนเชียงใหม่คนเชียงใหม่
โอเค
สนุกแล้วเลยเหรอ
มาพบกับมีภูมิ ทำไมเรานิ่งเรานิ่งยังเลยอ่ะ
ของมันยังไม่ถึง
เพลงลูกทุ่งมันยังไม่มาเยอะเพิ่งมาถึงงานโอเคนะคะตอนนี้อยู่กันที่งานลูกทุ่งวิจิตรศิลป์จ้า เอ็กต้า เรามาทำอะไรเนี่ย
ร้องเพลง
เพลงอะไร
ชอบบรรยากาศในงานได้
แป๊บนึงนะกูชอบมากเพลงมึงคือ
สายสุรา
แต่ชุดมึง
อันนี้
ผู้ใหญ่ใจดี
สายสุราแบบใหม่แบบหวานแบบสับ
แต่หายสุราแบบบิยอนเซ่
เซ่ เราร้องไปแล้วจะมา work twerk twerk
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนเขาจัดสองปีครั้งใช่ปะแล้วก็มีเว้นไปบ้างแต่อยากรู้คือเอ็กต้ามากี่ครั้งละ
อุ้ยหลายครั้งก็ประมาณห้าครั้งอะไร
ห้าครั้งเหรอ
ใช่
ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์มันดียังไงทำไมเราถึงชอบมา
มันแซ่บมันเสียวเสียวทุกปีมามาดูนี่หนุ่มๆมช
เซลล์ของเราคือเราทำอะไรบ้าง
เราก็ก็จอยจอย
สาบานดิว่า enjoy อย่างเดียว
แม่รู้จักต้นไม้กี่คนไหม
ต้นไม้กินคน ต้นไม้กินคนเป็นไง
เนี่ยมองมันก็จะลูกแต่ที่รู้ว่ามชต้นไม้เยอะ
อ่าต้นไม้เยอะลมพัดแรงมันก็เออ
เงาเป็นไร
บ้าใครเขาจะไปทำอะไรกันในพุ่มไม้
ใช่
แต่เราทำพุ่มไม้เราจะถอดหัวก่อนปะ
เฮ้ย
ทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ได้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขามาดูความเสียวของผู้ชายมชกูเหยียบเท้าเข้ามากูยังไม่เจอผู้ชายเลย
เฮ้ยโจเจมส์นี่คือชุดแดนเซอร์เหรอ
คือเต้นสี่เพลง
เต้นแดนเซอร์ของใครบ้าง
จำชื่อเพลงไม่ได้เอาดี
ๆแป๊บนึงจำชื่อเพลงไม่ได้ยังโอเคมึงจำท่าเต้นได้ไหม
ดูคนข้างหน้าดูคนข้างหน้าเอา
ดูคน
โยเจมเต้นไม่ลงไม่ลงร่องเพลงด้วยนะ
จริงป่ะก็คือมั่วๆเอาตามคนข้างหน้าทำไมไม่เปลี่ยนชุดรับเพลงอ่ะ
เขามีมาเป็นเซต
อ๋อมีมาเป็นเซตเหรอ
สรุปผู้ชายมชมาตอนไหน
ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์นะคะถ้ามาแล้วปุ๊บเราขาดคนคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เขาก็คือ
ก็คือสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปีไหน อยู่ปีไหน
อยู่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเหรอมันเป็นธรรมเนียมป่ะที่ปีหนึ่งต้องขึ้นขึ้นเต้น
เชิญชวนครับ
เชิญชวนใช่ไหมเออ
มาช่วยงานอยากลองทำบ้างครับ
feel แบบก็อยากลองทำบ้างครับขอบคุณค่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะแก๊งนี้จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเมียลอยนะคะนี่เมียลอยเดอะไวท์ด้วย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่ใดนะคะ
พี่ใดนะคะมาเป็นแพ็คคู่เลย
ชุดของแข่งกรอบชุดของแข่งกรอบ
ของแกงกรอบ
อันนี้เป็นปลาวงปลาวงนะคะปลาวงแห้งนะคะ
ทำไมเราถึงมาในคอนเซ็ปต์นี้คะ
ก็เซลไงเป็นเซลนะคะ
อ๋อ มันไม่เสียวอย่างเดียวนะ
จะแข่งด้วยแข่งด้วย
ความเสียวของลูกทุ่งวิจิตรมันมีอะไรบ้างลองบอก
แค่มาดูพิธีกรเปลี่ยนชุดทุกช่วงก็คุ้มแล้ว
ไม่รวมถึงแขกรับเชิญนะคะ
แขกรับเชิญก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นแขกรับเชิญเสี่ยวแน่นอนทั้งเสี่ยวทั้งสวย
ได้เลยรอติดตามทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กูสู้ไม่ได้เลยอ่ะกูพูดไม่ทันกระเทยอ่ะมึง
พี่ขาพี่ต้องฝึกค่ะอยู่กับกระเทยมาตั้งแต่เทปหนึ่งค่ะ
ก็อยู่กับกระเทยคนเดียวค่ะนี่อยู่กับกระเทยเป็นสิบ
เป็นอะไร เออสนุกสนุก เมื่อไหร่ดูมึงดูผู้ชายทำหน้าเลย เป็นไงวันนี้
สนุกมากคนเยอะมากข้างหน้าคนเยอะเวอร์
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราเป็นแดนเซอร์ค่ะ
ทำไมทำไมถึงเราเราถึงเลือกมาเป็นแดนเซอร์อ่ะ
มันสนุกมากแม่เพราะว่ามันมีจิตวิญญาณอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว
คือเราเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่เรียนเลยปะ
ใช่
ตั้งแต่เรียนไม่เคยคิดอยากจะเป็นนักร้องเลย
ไม่อยากเป็นเลยแม่
เพราะว่า
เราร้องไม่เป็นร้องไม่เป็นค่ะเสียงเราเยี่ยม
เราร้องไม่เป็นแต่
เต้นเป็นค่ะ
ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์มันดียังไงมันทำไมมันถึงต้องมา
มันผมพิธีกรก็คุมแล้วแม่
จริงปะเนี่ย
จริงพิธีกรเขา inner เลิศ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแต่งหญิงค่ะแม่
ยังไงคะ
วันนี้มาเต้นให้แม่ค่ะ
หรอ
นี่ตัดใหม่หมดเลยปะเพชรทั้งตัว
เพื่อพี่หรอหรือเพื่อตัวเอง
แล้วเพื่อพี่
เพื่อพี่เลยเต้นให้พี่แล้วร้องให้พี่ด้วยได้ไหม
เออขอไปจำเนื้อแป๊บนึงนะ
ดอยยังไงดอยยังไง
วันนี้ดูแต่งแบบสะอาดสะอ้าน
แล้ววันหลังล่ะวันอื่นล่ะ
คุณมากคุณ
คุณแปลว่าอะไร
คุณคือสกปรกรู้ไหม
โอ้โหแต่งตัวเหมือนทรงสืบกูยังไม่ว่าเลยทรงสืบคืออะไร คนบ้าที่อยู่ชอบอยู่หน้าเซเว่นอ่ะแต่ว่าเป็นตำรวจตอมปลอมตัวมาสืบไง บ้า
เมื่อทรงสืบวันเนี้ย
เป็นไงเสียงได้ปะ
เสียงดีนะ แต่สติไม่ดี เราเสียงไม่ดีก็เลยแลกมากับสติดีแทน ไม่ได้เสียงดีคือสติไม่ดีไปแล้วนะ
สาบานว่าสติดี
โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืน
เนี่ยสติไม่ดี ไข่ย้อยไข่ย้อยไม่จอยเลยอ่ะปกติไข่ย้อยจอยเพลงลูกทุ่งมาก
จอยเอาจริงๆมันจอยเราว่าเราเป็นคนพูดมากนะเราเป็นคนแบบชอบคุยชอบพูดชอบคุยนะพูดไม่ทันน่ะ
อะไรนะเมื่อกี้ฉันไม่ใครนะ
ดากันดากับไข่ย้อย
แต่
เดี๋ยวมีลูกสาว
เป็น
ดากันดาทรงอะไรทรงไข่ย้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
หน้าเขียวเลย
กูเกลียดทรงไข่ย้อยแล้วนี่บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ดากันดาทรงไข่ย้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเป็นชื่อในคณะเขาเหรอ
ใช่เป็นชื่อในคณะชื่อแค่ดากันดาเฉยๆแต่สภาพอะหน้ามันคือไข่ย้อยไง
ไอ้นี่ขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลย
แล้วยังไง
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เหรอนี่คือ
ดากันดาทรงไข่ย้อย
บ้า สวย สวยออก
ไปได้ชื่อคณะชื่อดากันดาได้ยังไง
อ๋อทางเฟซค่ะยุคนั้นอะตั้งว่าดากันดาเขาก็เรียกตามชื่อเฟซเลยค่ะ
อ๋อชื่อคณะก็เลยตั้งชื่อตามชื่อเฟซ
ก็ยกอันดับเป็นดากันดาเลยค่ะ
นี่
แพ้ถูก
นักร้องดาราก่อนขึ้นเวทีอ่ะ
แต่งมาเองแต่เจอช่างคู่ใจพอเห็นหน้าปุ๊บทนไม่ไหวก็เลยยังไง
เติมแก้ม
ไม่ได้เติมไปเติมมาไม่ได้ขึ้นเป็นลูกทุ่งวิจิตรศิลป์แล้วนะ
เป็น
มากิจโชว์แล้วนะ
มึงเขาไปส้มด้วยสุมาเอาดี
เห็นไหมสวยแม่
สุมา แกไม่ได้ชมพูไปใช่ปะ
แม่มันเป็นงานออกออกไฟ
ในกล้องอ่ะไฟส้มไฟส้มอีดอยหัวเราะแรงมากที่สัตว์
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ไม่เซลแล้ว ไม่เซลเพราะมึงหัวเราะดังเนี่ยอีดอก ได้ค่ะ
ว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสี่สิบปีวิจิตรศิลป์จอยมาก
อาจารย์คะแป๊บนึงนะคะเกี่ยวผม
อันนี้อาจารย์อาจารย์เปิ้ล
อาจารย์เปิ้ลสวัสดีค่ะ
อาจารย์เปิ้ลรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นที่สองคณะวิจิตรศิลป์ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เราเข้ามาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เกิดหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เกิดเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่น่าเท่ากัน
โอ้โห สุมา สุมาลงแก้มแดงไปไม่ไม่ไม่หนูหน้าเด็กอาจารย์หน้าเด็กไงอาจารย์หน้าเด็กก็เลยเท่าหนู
ใช่ใช่
ตอนอาจารย์เข้ามามีมีลูก
มีหรือยังลูกวิจิตรศิลป์
ปี สองพันยี่สิบเก้า แต่มันเป็นการฉายหนังหาเงินก่อนฉายหนังแล้วก็มาเต้นหน้าจอแล้วก็เต้นหน้าม่านปรากฏว่าคนชอบ
แล้วอาจารย์ชอบไหม
ชอบมากเขาได้แต่งหญิง
ไม่
ได้ทุนได้ support
อันนี้อาจารย์พูดถึงสิ่งที่ทำให้ลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ดังก็คือหนังเรื่องเพื่อนสนิท
ให้ mass ขึ้นคือลูกเพื่อนสนิทเลย
รู้จักใช่ไหมไข่ย้อย
รู้จักไข่ย้อย
มาสัมภาษณ์อาจารย์เป็นเดือนเลยนะ
จริงเหรอ
หนังเรื่องนี้ขึ้นมา
จริงเหรอ
ตั้งแต่ขโมยไข่ขโมยแตงโมโน่นนี่
อาจารย์คือดากันดาปะเนี่ย
นี่คือแม่ดากันดา
เป็นแม่ โอเคขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราไปส่งนักร้องขึ้นเวที
กูเข้าเพลงตอนเริ่มเข้าไม่ถูกเป็นปัญหายังไงก็เข้าไม่ถูก
แต่งหน้านะแล้วเปิดเพลงวนจนเมโลดี้อยู่ในหัวกูไปหมดแล้ว
เข้าไม่ถูกอ่ะ ไม่ได้สนุกนะกบความเครียด
กบความตื่นเต้นทำลายรักเราเสียจนแหลกลาน
แดนเซอร์นี่แดนเซอร์ฉัน
แดนเซอร์ไม่มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ แดนเซอร์แปดคนชุดนี้ตัดมาเพื่อฉันโดยเฉพาะ
แม่ตัดใหม่ให้แม่เลย
ให้แม่เลย
ส่งเสียงได้ เลิศ มาหนึ่งสองสาม มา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 
ฮัลโหล แมมแมม เสียดายจัง ไปเลยเนาะ ฉันยังอยู่เหรอ แล้วฉันอยู่ทำไมแป๊บนึงให้อยู่ทำไม กูร้องจบแล้ว ขอให้ร้องเพลงเดียว แล้วไม่สบายด้วยแต่รับไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวมาร้องไห้เสียงขึ้นจมูกมากแต่ในใจคืออยากขึ้นครูมาก ไม่ใช่ เอาอีกเพลงไหม เราแดกบ้านบ้านเราแดก ซากลัว ตรงนี้ห้ามถ่ายนะครับไม่ได้จ่ายลิขสิทธิ์มา
ขอเสียงปรบมือให้กับเจนนี่ ปาหนันและอีกคนและจะบอกว่าขอบคุณมากไม่ว่าที่สี่เราจะทำอะไร
ไม่ต้องขอบคุณขอโทษเถอะกูอยากไปงานวิศวะแพทย์มาก นี่อันนี้กูยิงตรงนี้กันเคยตายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แม่
พอเราออกจากหลังเวทีมาก็มาหนังประชาชนอยู่แล้ว
ได้เกินแล้วก็เปิดแอนแลนด์ อะไรนะอยู่
มันสนุกนะเพลงลูกทุ่งอะมันเป็นเพลงที่สนุกอยู่แล้วเว้ยพอเป็นคอนเสิร์ตเป็นงานใหญ่อะแม่งยิ่งมันก็ไม่ใหญ่เลย
ผู้ชายหล่อค่ะทางนี้ค่ะ
อ๋อบูธผู้ชายหล่อเหรอ
ผู้ชายหล่อหน้ามาหน่อยค่ะหน้ามาแล้ว
แป๊บนึงแล้วเราอยู่ตรงนี้คืออุดหนุน
อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
อยู่เฉยๆเลยไม่
เฉยๆเลย
อยู่เพราะว่า
ผู้ชายหล่อไงคะ
อยากกลับบ้านหรือยัง ถ้าอยากกลับบ้านแล้วฉันเหมาฉันเหมา ล้อเล่นล้อเล่น
เหมือนที่มางานบวชเหมือนกันนะ
แล้วชอบไหม
ชอบ
สุดๆไม่แต่งงานรอมาขออยู่ ขอเมื่อไรแต่งเมื่อนั้น
ก็แก่เกินแก่
ไม่แก่อีสัตว์ จะทำไงถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งเราจะทำไง
อ๋อผมว่าจะทุ่มความรักแต่เขาก็ไม่เห็นความรักที่ผมทุ่มไปอยู่ดี
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
อันนี้บอกใคร
บอกไอ้คนที่วันนี้ผมไปครับผม แล้วพี่เจนนี่ boost หรือยังครับ boost energy หรือยัง
บูทด้วย อ๋อมึงจะขายของเหรอขายของ
อะไรนะ
ยิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน
ต้องทำไง
เราต้องนวดเจ้า นวดนวดนวดดูแลให้มันดีๆหน่อยเจ้า แขกแก้วเป็นแก้วเป็นแสงขนาดนี้เหมาะตรงนี้
สอนพูดภาษาเหนือได้ไหมอย่างวันนี้เราเจอป้ายที่มันเขียนว่า
ห้ามไปตรงห้ามไปตรง
มันคือห้ามตรงไปถูกไหมทำไมถึงเขียนว่าห้ามไปตรงอ่ะ
แต่ว่าจริงจราจรไม่เขียนผิดแล้วแต่ว่าจริงจราจรไม่เขียนผิดแล้ว
อ๋อเหรอ
ว่าไม่ได้เกี่ยวกับภาษาเหนือภาษาเหนือก็ไม่มีห้ามไปตรงค่ะจะไปไป
อาจจะไปไปอันนี้แปลว่าห้ามไปอันนี้รู้
จะไปไปจนเนี่ยจะเป็นพวกแบบเมืองแพร่เมืองน่านงามจนดีเนี่ยมันเป็นคำแบบคำห่างเสียงคำสร้อยงามจนดีวันนี้เนี่ย
งามจนอีดอกดอก
แต่ถ้าคนถ้าถ้าสำเนียงเชียงใหม่จะแปลว่าอุ้ยวันนี้งามขนาดอ่านี่คนเชียงใหม่
อ๋อแต่ว่ามึงเป็นคนที่ไหน
คนเชียงใหม่คนเชียงใหม่
โอเค
แล้วบอกไม่มานะ
อีโก้อีดอกตอนแรกบอกไม่มา สุดท้ายมาขึ้นเส้นเหรอ
งงนะ
มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
มันเหมือนแบบอยู่กับพวกอีสานแล้วก็ปัง
คิดถึงมหาลัยเหรอ
คิดถึงชมรมเพราะว่าชมรมมันมีแต่ไอ้พวกลูก
มันก็เลยยังไง
คือล่าสุดอ่ะนึกว่าเขามาติดแบบหลงรักอะไรเงี้ย
แต่
เหมือนลูกนิมิตเหมือนลูกนิมิตเลย
ก็คือ
ความรักมันนะ
ยังไง
ถึงไปแล้วก็รวยก็โรยคนก็ตกก็ห้อยมาถึงเวลาของฝากของคน
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าวันใหม่เจ้า ตื่นมาด้วยความสดใสร่าเริงเจ้า
เออ
ถึงแม้ว่าขาเนี่ยอาจจะยังเต้นอยู่นะเจ้า แต่ใจตอนนี้คือสงบ ก่อนกลับเราแวะมาไหว้พระทำบุญก่อนนะคะ เจนนี่มีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่นะคะ แล้วก็เป็นวัดที่มาเชียงใหม่แล้วก็แวะมาตลอดเลยนะคะ นั่นก็คือวัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วจ้า
นี่เป็นวัดที่เจ้าวาดเป็นครูบาที่ที่เราสองคนนับถือ
อืม ใช่ อยู่ตรงดอยสะเก็ดเนาะออกจากนิมมานมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ใครมาเชียงใหม่ก็คือแวะมาได้เลย มาเดี๋ยวเจนนี่จะพาไปดูวัดกันนะ จริงๆตรงหน้าวัดมีพระอุปคุตนะคะ
ได้ยินว่าพระอุปคุตอะถ้าอยากได้เงินอยากได้ทองอะไรเงี้ยแนะนำให้ทำบุญกับพระอุปคุต
ไปก่อนเลยไหม
ก็คือทำจนเต็มบาทเลยนะถ้าอยากได้เงินสุด
<laughs> ที่นี่มีพ่อปู่โพโพอ่องด้วยพี่ที่มีคน
ๆเอออันนี้ที่ไม่เหมือนใครคือที่เนี่ยมีพ่อปู่โพโพออก
เออ ใช่ที่มีคนมาขอหวยแล้วได้
เออแน่นอนอยู่แล้วขอ
มาเดี๋ยวเข้าไปไหว้องค์ข้างในกัน เข้ามาถึงปุ๊บอะภูมิตกใจก่อนเลย
อ่านยังไงอะ
แล้วอ่านยังไงอะบทสวดเป็นภาษาบาลีสันสกฤตอ่านบน
ถ้าอ่านอะมันอ่านได้อยู่แล้วว่านะบนภาษาข้างบนแต่ข้างล่างมันจะเป็นอิมินาสกาเลนะ
พุทธมหาสีหมุ
พุทธมหาสีห มุนี
สีหมุนีปูเชมิ
อ่าแล้วก็นี้ก็ทุติยัมปีเอออ่านได้ทั้งนั้นน่ะโสถี
ใช่ จะโสถีพระวันตุเม
ภาวัน
โอเค เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไม่กลับกรุงเทพแล้วนะ
บวชเหรอ
บวชอยู่กับครูบาที่นี่แล้ว
อยู่ยาวเลยเหรอ
อยู่ยาวแล้วดันอ่านได้แล้วแต่รักษาศีลได้ไหมไม่รู้นะ
เฮ้ย ได้บุญแล้วอะ
เดี๋ยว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 
รู้สึกตัวเหลือง
ดีซ่าหรือเปล่าดีซ่าหรือเปล่า
สวดมนต์อะ ดีซ่าเนาะเคล็ดลับนะเขาบอกว่าทุกคนการทำบุญนะบางคนแบบอุ้ยอยากทำบุญแต่ไม่มีเงินนะเออต้องทำบุญเยอะไหมต้องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะการสวดมนต์คือการทำบุญอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เงิน
ใช่
ไม่ต้องใช้ปัจจัยอะไรเลย คือแค่สวดมนต์ก็ได้บุญนะไอ้ที่เสียทรัพย์นั่นคือการทำหน้านะจ๊ะเข้าใจปะ
อุ้ยพูดถึงโก้
โอ้ยหลายคนบอกว่าเออทำไมเจนนี่มาวัดนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าได้มีโอกาสรู้จักกับครูบาจากการไปทำบุญที่พม่าแล้วเหมือนครูบาก็เข้ามาทักรู้ป่ะครูบาเข้ามาทักว่าอะไร
ใช่ ชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> โยมชื่ออะไรอ่ะไม่ใช่คือครูบาทักว่าเนี่ยเป็นคนทำบุญเยอะนะทำทุกอย่างเลยยกเว้นภาวนาไม่เคยนั่งสมาธิเลยนะเนี่ยนี่ก็แบบ รู้ได้ไงอ่ะเพราะเป็นคนที่ปฏิเสธการนั่งสมาธิมาโดยตลอดแบบไม่นั่งยังไงเขาไม่นั่งนั่งไม่ได้เป็น hyper เป็นคันยุกยิกอ่ะเคยเป็นปะแล้วอีกอย่างอ่ะแบบมันกลัวกลัวเวลาหลับตาแล้วมันกลัวแบบอุ้ย มีอะไรอะไรจะมาลูบปะอะไรอย่างงี้ get ปะ
ก็คือเป็นตีนครูบาค่ะถีบ ถีบยันไปเลย ยุกยิกนัก
<laughs> ไม่ใช่อ้าวนั่งสมาธิ ได้เหรอ
ได้ นาทีหนึ่ง
ไปหน้าวัดแป๊บได้ปะ <laughs> ขอไปด่าหน่อยขอไปพูดคำหยาบหน่อยใครบอกว่าฉันก็ภาวนาอยู่แล้วก็แบบเออ ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาวนาไป
ไม่ใช่มียู
ภาวนาคือนั่งสมาธินะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยลองดูอยากแนะนำจริงๆการนั่งสมาธิไม่ต้องบังคับตัวเองว่าแบบฉันต้องนั่งให้ได้ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแค่ห้านาทีก็แบบได้แล้วเขาบอกว่าแค่เรามีสมาธิเพียงเสี้ยวงูแลบลิ้นน่ะเราก็ได้บุญแล้วอะ
เฮ้ยแค่เสี้ยงูแลบลิ้นเองเหรอแต่งูไม่เคยเห็นงูแลบลิ้นเลยนะอ๋อ
อืม เขาวิ่งก่อนละเอ้ยแค่เจอก็วิ่งแล้วอะ จริงๆวัดที่เนี่ยค่ะเป็นวัดปฏิบัติธรรมคือเขาไม่ใช่เป็นวัดเปิดอ่ะ
ใช่
อ้าวแล้วเราเข้ามาได้ไง
ไม่ใช่คนละแบบคนละเปิด
เออ เออมันไม่ใช่วัดเปิดทั่วไปที่คนเขาเข้ามาทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนี้เจนนี่มาช่วยโปรโมทให้คนมาทำบุญกันมาไหว้พระอะไรนู่นนี่กันนะจ๊ะก็มีอาคารปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็มีโรงเรียนสอนเณรคือที่เนี่ยมีเณรเยอะมาก
ที่เนี่ยมันเป็นไม่ได้อยู่ในตัวเมืองวัดที่อยู่ห่างไกลชาวบ้านที่เขาอาจจะไม่ได้มีกำลังในการส่งลูกเรียนเขาก็จะให้ลูกอ่ะบวชตั้งแต่เด็กๆให้มาอยู่วัดซึ่งครูบาเห็นก็เลยอยากให้เณรเนี่ยได้มีการศึกษาก็เลยสร้างโรงเรียนสำหรับ
อืม อ่ะ เออ นี่
เณรขึ้นมา
ก็เลยค่าใช้จ่ายของทางวัดแต่ละเดือนคือเยอะมากเลยนะใครอ่ยากทำบุญหรือมีจิตศรัทธาก็สามารถแบบเออนึกถึงวัดสันภูเลยสลีเวียงแก้วได้ก็มาร่วมทำบุญมาไหว้พระมาเที่ยวที่วัดกันได้วัดสวยจริงๆวัดสวยมาก
ใช ใช่ วัดสวยมากวัดสวยมาก
เออวัดสวยนะจ๊ะไม่ใช่วัดสันเนาะไม่ได้ชิ้นที่สองหนึ่งบาทนะแต่มาได้อีกหนึ่งที่ไฮไลท์ที่อยากให้ทุกคนอาแวะมาแล้วลองมาขอดู
ไม่มีที่ไหนมี
มีที่นี่นะจ๊ะหรือว่าถ้าใครหลายคนแบบเอออยากไปพม่าไปไหว้แต่ว่าไม่มีเวลาหรืออะไรแวะมาที่นี่ก็ได้มีเพราะมีพ่อปู่พ่อพ่ออ่องอยู่
ใช่ สายตัวเลขสายคำนวณเนี่ยแวะมาได้นะเผื่อได้ของดีของดังกลับไปไม่ได้หมายถึงการเรียนนะ
การซื้อ ไปจ้ะ ถึงแล้วนะคะนี่มาถึงปุ๊บก็จะมีประวัติของพ่อปู่โพโพอ่องเนาะหลายคนไม่รู้ว่าประวัติพ่อปู่คือใครมาจากไหนจริงๆแล้วพ่อปู่เหมือนเขาเรียกว่านัดอ่ะคือ
ใช่ นัดก็แสดงว่ามาถ้าไม่ได้นัดก็ไม่มา
แต่มันจะมีนัดเราไม่มาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นกระเทยกระเทยที่จะนัดเราเทแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นัดแล้วมากระเทยอะแต่มาช้า <laughs> มีจุดธูปตัวเลขด้วยโอ้โหคอตัวเลขควรมาเลยนะเพราะมีจุดธูปตัวเลขด้วยแต่ว่าไม่ได้ให้งมงายนะอยากให้มาลองดูเฉย
มา เวลากระเทย เออ เออไม่งมงายหรอกนี่เคยมาไหว้ขอพ่อปู่แล้วแล้วเป็นไงคะสำเร็จทั้งคู่ก็เลยยังไงนี่
ๆเอามีป้ายเหรอ
สร้างไปเลยค่ะนี่สร้างป้ายบทสวดอันใหญ่ให้คนมาเลยนี่คุณวัชระสุขชุมและคุณธันนิธิตประภัสสุรีโชติเจ้าศรัทธาจัดสร้างจ้าเอาดิ สำเร็จปุ๊บก็เลยมาถวายไงคะเพราะฉะนั้นแล้ว
อย่ารอช้า
ขอต่อจ้า
ธูปเทียนพร้อมแล้วอย่ารอช้า
ป้าเดี๋ยวไปไหว้ขอพรจากพ่อปู่โพโพอ่องกัน
ไปจ้า
รอยพระพุทธบาทสีเวียงแก้วเหรอ
แต่ว่าที่จุดประสงค์ที่มาตรงนี้คือให้อาหารปลา
ให้อาหารปลารอบๆนะคะ
เป็นเด็กที่ชอบเลี้ยงปลาฉะนั้นเวลาเห็นวัดไหนก็ตามที่มีให้อาหารปลาแล้วแบบ
เหรอชอบเหรอ
ชอบให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาหนันบ้างเฮ้ยเหมือนคนป่วยมีปลาอยู่ปลาดุกเหรอ
ปลาดุกถ้าเป็นอาหารก็จะอีกแบบหนึ่ง
หมายถึง
ปลาดุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดุกอุ้ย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 
ปลาดุกปลาดุกอุย
อ๋อ
อุ้ยนี่ปลาอะไร
ตัวใหญ่อยู่นะน่ะปลานิลหรือเปล่าเหมือนปลานิลอยู่นะแสดงว่าที่นี่ถือว่าเลี้ยงปลาดีนะ
เพราะว่า
ไม่ไม่หิวโหยเลยอ่ะไม่ได้แบบลงไปปุ๊บแล้วฟูฟูฟู
ไม่ได้แย่งกันนะ
เออ feel แบบอิ่มแล้วจ้า
feel แบบฉันมีอาหารมาเรื่อยๆอ่ะ
กินได้หน่อยก็ได้เดี๋ยวจะเสียมารยาทอะไรอย่างเงี้ย ยูสุโซดานะสีมันอาจจะได้อยู่แต่ว่ามันคือยูสุโซดานะ
แล้วไม่ว่าเครื่องดื่มอะไรติดชนแก้วหมดแค่เห็นก็ชื่นใจละ ฮะลูกทุ่งวิจิตรสนุกอ่ะเคยไปปะเคยไปงานลูกทุ่งวิจิตรปะ
ไม่เคย
ไม่ไม่ได้ถามมึง
อ๋อ
ยังไม่เคยเหรอป้าเดี๋ยวเขาจัดครั้งหน้าเดี๋ยวไปมันม่วนมันแบบขาเราอยู่แล้วขาลูกทุ่ง วันรุ่งขึ้นตื่นมาทำบุญค่ะมาแนะนำอีกหนึ่งวัดนะจ๊ะมาก่อนที่จะแมสแนะนำแค่นี้บอกเลยจ้าวัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วจังหวัดเชียงใหม่คือมาจากนิมมานอ่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเธอมันคือใกล้มากก็ลองมาที่นี่ดู ไปละแล้วอะ ถ้าสำเร็จก็ต้องมาอีกปะ
ก็ต้องมาอีกอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาอุ้ยมารอลุ้นว่าสิ่งที่ขอคือสำเร็จไหมนะมารอดูนะโอเค ไปแล้วนะจ๊ะมีภูมิเทปนี้ก็คือมีความม่วนมีความจอย มีความศรัทธามีริดด้วยเฮ้ยที่แปลว่าบุญเฮ้ยเก่งว่ะภาษาอังกฤษ make me rich ไง
อังกฤษทางไหนเนี่ย
ทางใต้อังกฤษทางใต้แถวอลาบามาเหรอไม่ใช่ทางหาดใหญ่นะจ๊ะมาสนุกสนานกันนะจ๊ะกับมีภูมินะจ๊ะครั้งต่อไป
เราจะไปมีภูมิกันที่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะจ๊ะทางช่อง YouTube Jennie Panhan และก็ Facebook Jennie Panhan ทุกวันพุธสองทุ่มพุธเว้นพุธนะจ๊ะ
ไปแล้วสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
แม่ไม่ได้พอรี่กับแม่นานมาก
อะไรนะ
พอรี่
ไม่ได้เลยนะ
พอรี่
คลายลิ้นก่อนไหม
ปกติไม่ค่อยเต้นลูกทุ่ง
ปกติไม่เต้นลูกทุ่งเหรอแต่หน้าลูกทุ่งมาก